สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ พบกับช่อง Yaitong Channel ค่ะ เมื่อคืนฝนตกหนักมากเลยค่ะ วันนี้ยายจะพามาดูว่าสวนยายเสียหายตรงไหนบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อคืนลมแรงด้วยค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูสวนที่ยายถางนะคะ แล้วก็ดูบ่อน้ำด้วยค่ะว่ามีน้ำหรือเปล่า ไปเลยค่ะ ยายจะพาไปสำรวจดูว่าตรงไหนเสียหายมากนะคะ โอ้โห ดูน้ำค่ะ น้ำเต็มบ่อเลยค่ะ แล้วเมื่อคืนมีกบมีอึ่งอ่างร้องด้วยนะ โห ไข่กบไข่อึ่งอ่างเยอะแยะเลยค่ะ ลอยเต็มน้ำเลยนะคะ เมื่อคืนเสียงร้องดังสนั่นหวั่นไหวเลยค่ะ มาตอนเช้าก็ยังไม่หยุดร้องเลยนะคะ พาไปดูน้ำอีกบ่อหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ บ่อที่สองน้ำก็เต็มเหมือนกันนะคะ ดีนะที่ยายถางสวนเสร็จแล้ว ไม่งั้นยายมาเข้ามาถางไม่ได้หรอกค่ะ มันจะแฉะนะคะ นี่แหละค่ะสวนที่ยายถางนะคะ ดูไปรอบๆค่ะ สวนกล้วยของยายค่ะ เดี๋ยวยายจะพาไปดูมันค่ะ มันเห็บของยายเกิดแล้วนะคะ นี่ก็คือกะเพราค่ะ อันนี้ก็มันมือเสือที่ยายปลูกไว้นะคะ นี่ก็มันมือเสือค่ะ อันนี้ก็มันพร้าวนะคะ ที่ยายปลูกไว้ค่ะ งามแล้วค่ะ นี่ก็กระชายขาวนะคะ เกิดเองค่ะ ยายเอาหัวมาโยนโยนลงไปเขาก็เกิดขึ้นมานะคะ ไม่ได้ปลูกค่ะ นี่ก็มันเห็บค่ะ มันเห็บเกิดแล้วนะคะ ที่หลานสาวส่งมาให้ค่ะ เกิดดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็มันเห็บค่ะ ยายก็ปลูกยาวไปถึงนู่นเลยนะคะ ไปค่ะ ยายจะพาไปดูชะอมนะคะ ชะอมโดนฝนแตกยอดเยอะเลยค่ะ มีแต่ยอดสวยๆใหญ่ๆเลยค่ะ พอเขาได้น้ำฝนเขาก็แตกยอดเยอะแยะเลยค่ะ กินไม่ทันเลยค่ะ มาเก็บไปกินหน่อยนะคะ โอ้โห ตรงนี้น้ำเยอะเลยค่ะ น้ำเต็มเลยค่ะ ตรงที่ยายเคยลงไปเก็บ ไปห่อชมพู่นะคะ กิ่งมะม่วงยายก็หักเลยค่ะ มีลูก4ลูกด้วยค่ะ ลมแรงกิ่งมะม่วงยายก็เลยหักนะคะ มาแล้วค่ะ เก็บเอามะม่วงกัน ถอนหญ้าออกจากแปลงกระชายดำแปลงกระชายขาวค่ะ เสร็จแล้วยายก็จะเอาปุ๋ยหมักมาใส่ให้เขานะคะ เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดให้เขาค่ะ มาค่ะ มาช่วยยายถอนหญ้าออกจากต้นกระชายเลยค่ะ นี่กระชายเหลืองกระชายขาวนะคะ ถอนเสร็จก็จะเอาปุ๋ยมาใส่ เอาขี้หมูมาใส่นะคะ ถอนหญ้าออกจากกระชายก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้กระชายดำค่ะ อันนี้กระชายขาวค่ะ แล้วยายจะเอาปุ๋ยมาใส่ แล้วก็เอาน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลดให้เขานะคะ แล้วเขาก็จะแทงยอดขึ้นมายาวเลยค่ะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ยายด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ยายทำคลิปต่อไปนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ